ผักนะคะที่เราเก็บมาเราจะเอามาไว้ที่ครัวกลางนะคะ ไว้ให้แม่บ้านทำกับข้าวนะคะอย่างป้าไทยบ้านหรือว่าย่าชิเนาะ อันนี้จะเอาไปให้น้องเมย์ อ้าวจำปาลูกฮะ อ่าทำไมไม่อยู่บ้านฮะ ตามแม่มาทำไมคะ อย่าเล่นน้องแรงนะลูกเด้อน้องยังเด็กอยู่ นะทำน้องเบาๆนะ อืมวิ่งไล่เล่นเออจำปาวิ่งเข้าห้องน้ำแปรก็ไม่ตามเข้าไปนะ นี่ มาไว้เอามาไว้ถูกที่ถูกทางเนาะมันก็จะสวยนะคะอยู่หน้าห้องน้ำมันโดนไอน้ำเย็นๆนะคะมันก็จะสวยเนาะ เดินผ่านทุกวันนะคะสวยทุกวันโต โตขึ้นทุกวันนะคะเนาะต้นไม้ ดอกไม้นะคะ ต้นไม้ดอกไม้โตขึ้นทุกวันสวยขึ้นทุกวัน ที่สำคัญอ้าวกุหลาบ กุหลาบอันนี้สูงจน สูงจนกล่องเลยนะคะเนาะมันสูงโพดเนาะ อ่าวันนี้วันวาเลนไทน์นะคะ แต่ว่าจะมอบให้ เอฟ ซี มันก็ดูแก่ไปนะคะมันบานเต็มที่แล้วเนาะต้องไปหาดอกที่มันกำลังตุมๆอยู่นะคะเดี๋ยวจะมอบ อ่าดอกกุหลาบให้ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเราไปหาดอกตูมๆก่อนเนาะ โอ้ ต้นไม้นี้ก็สวยมากเลยนะคะ เขาจัดมาแบบสวยมากเนาะ ไหนเนาะเราไปหากุหลาบก่อน ดอกไหนเนาะกุหลาบเนาะทางนี้มีไหมเนาะ ต้องขออภัยนะคะเน็ตมันหมุนนะคะเมื่อกี้นี้ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ยังอยู่นะคะ มันหมุนกว่าจะเดินออกมาได้ อ้าว ไปดูเจ้านกน้อยนะถ้าไปใกล้มันก็จะบินหนีนะคะ อ้าวบินไปซะแล้ว โอ้โห เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปชมดอกกุหลาบดอกนี้นะคะ วันนี้จะมอบดอกไม้ให้ เอฟ ซี อ๋อที่ถูก นี่นะคะ เอฟ ซี บานแบบเต็มที่แบบสวยงามมากเลย อันนี้เจ้าอย่าบังค่อย เจ้าอย่าบังค่อย นี่ค่อยกำลังจะงาม เห็นไหม ค่อยกำลังจะงามนะคะ ดอกนี้งามมากอีหลีนะคะ บานเต็มที่แล้วนะคะ นี่ มอบดอกไม้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ อ้าว ร้องทำไมคะ นี่ อันนี้ก็คือกุหลาบ ทั้งดาวเรืองนะคะ ทั้งดาวเรือง ทั้งดาวโรยนะคะ ทั้งดาวเรือง ทั้งดาวโรย นะคะ เสี้ยนฝรั่งนะคะ อู้ เสี้ยนฝรั่งก็สวยงามมากๆเลยนะคะ มา เดี๋ยวแม่เปิดประตูก่อนนะ หนูจะตามนะ ไปเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งก่อนเนาะ นี่แหละค่ะ ดอกไม้สวยมีกลิ่นหอมย่อมมีแมลงนะคะ เนาะ ดอกไม้สวยมีกลิ่นหอมย่อมมีแมลง อ้าว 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 วิ่งซุกซนอีกแล้ว มาดูทางนี้ โอ้โห มาดูทางนี้นะคะ เอฟ ซี พาด สูงอีหลีค่ะ สูงจริงๆ แอวทำไม แอวทำไม อ๋อ มีเจ้านกน้อยด้วย นั่นไงเจ้านกน้อย มาบอกข่าวดีเหรอลูก มาบอกข่าวดีเหรอคะเจ้านกน้อย ดูมันจะตามแม่ไปทุกที่ นี่แหละที่ที่ ที่แม่ดาเก็บเขาไปเลี้ยง นี่อยู่ตรงนี้นะ อยู่ต้นนี้แหละ ร้องเอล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 อยู่ตรงนี้แหละ ร้องเอลเอลเอลอยู่ ทีนี้ อ่า น้องหมานะคะ สี่ห้าตัวลุมอยู่เนาะ แม่ดาก็เลยแย่ง แม่ดาก็เลย รีบวิ่งเข้าไปช่วย ไม่รู้ว่าจะไปส่งที่ไหนเนาะไม่รู้ว่ามาจากไหนนะคะ ก็เลยเอาไปเลี้ยงนะคะเนาะก็เลยโตนะคะ นี่ไปไหนก็เลยตามไปแบบนี้แหละค่ะ ตอนแรกเขาจะอยู่รอคอยอยู่ในบ้านในห้อง แต่เดี๋ยวนี้เขาโตแล้วเขามาได้แล้ว
เออดาด้าส่งไม้กระทาต่อ
ฮะ
ส่งไม้กระทาต่อ
จ้า
เดี๋ยวแค่นี้ก่อน
สวยมากสวยมาก เอาน้ำใส่ น้ำตกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกุหลาบทางนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ นี้แต่ว่าลุงจะเอาเป็นที่จอดรถนะคะเพื่อ เอฟ ซี จะได้มาแวะทานกาแฟเนาะ ได้แวะทานกาแฟนะคะก็สามารถจอดรถได้นะคะนี่ แล้วก็ทานกาแฟเนาะ เพราะว่าอยู่หลังหลังร้านกาแฟนะคะ โอ้โหกุหลาบของเราทำไมมันปลอมปลแหลมจังเลยนะคะ นี่ ปลอมปลแหลมนะคะเนื่องจากว่า มันต้องทำยังไงเนาะ ดอกมันไม่สวยมันต้อง แมลงนะคะแมลงอู้ ค้นหาดอกกุหลาบจนเจอแล้วนะคะขอมอบดอกกุหลาบดอกนี้ ในวันวาเลนไทน์นะคะเราหา เราหาดอกกุหลาบในสวนของเราเจอแล้วนะคะ นี่น้องจำปาก็ตามไปทุกที่ ตามไปทุกที่นะน้องจำปา ขอมอบกุหลาบดอกนี้ให้กับ เอฟ ซี เลยนะคะเป็นวัน แห่งความรักนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ